สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ LC พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะทีมงาน LC พาเที่ยวก็พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานีโครงการหลวงค่ะ ที่นี่ก็คือโครงการพัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะนั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสบกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองมาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่มีจุดเด่นอยู่หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้าน การเกษตรส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่นี่มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ที่บริเวณยอดดอยจุดชมวิวที่ม่อนเงาะกันนะคะ ซึ่งขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าม่อนเงาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เดินทางมานะคะ พร้อมกับมีพระราชดำรัสให้ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรให้กับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นนะคะ จึงเป็นที่มาของม่อนเงาะ แล้วก็โครงการหลวงอีกหลาย ๆ โครงการที่เราจะได้พาคุณผู้ชมไปชมในช่วงของวันนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆของศูนย์โครงการหลวงม่อนเงาะว่าจะมีบรรยากาศที่สวยงามขนาดไหนแต่บอกไว้เลยนะคะว่าช่วงเช้าแบบนี้อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้านหลังกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหลวงทุ่งเริงนั่นเองนะคะ ก็มีการต้อนรับกันด้วยน้ำผลไม้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่โครงการหลวงนี้เขามีการแปรรูปขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำหม่อนหรือว่ามันเบอรี่นั่นเองนะคะ รู้สึกแบบสดชื่นมากค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในโครงการกันว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ม่อนกุหลาบห้วยผักไผ่ซึ่งก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสถานที่ในโครงการหลวงนะคะ ที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือทุ่งเริงนั่นเองค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้เราได้ดื่มด่ำกับน้ำมัลเบอรี่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่เลยค่ะ นี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่นะคะ เป็นชาที่ มีสมุนไพรหลาย ๆ อย่างรวมกันค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราได้มาลองชิมกัน และข้างหลังค่ะก็เป็นบรรยากาศของสวนกุหลาบนะคะ ซึ่งก็มีกุหลาบหลากหลายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของกุหลาบที่นี่กันค่ะ คุณผู้ชมคะและนอกจากที่นี่นะคะจะมีกุหลาบที่เป็นดอกสวยงามหลากหลายสีแล้วค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษ ซึ่งกุหลาบออกดอกมาเป็นผลค่ะ ซึ่งนี่เรียกว่าผลกุหลาบหรือว่าลูกกุหลาบนั่นเองค่ะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาสถานีที่สองค่ะ นั่นก็คือโครงการหลวงนะคะ โครงการวิจัยแม่หลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของกาแฟพันธุ์อาราบิก้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ ว่าจะมีกาแฟกี่สายพันธุ์กันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีวิจัยพันธุ์กาแฟนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่มีการวิจัยพันธุ์กาแฟที่หลากหลาย แล้วก็ใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็มีกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ การที่จะเราจะได้กาแฟมาแต่ละแก้วนั้นมันมีขั้นตอนที่หลากหลายมากค่ะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้เข้ามาชมขั้นตอนนะคะ ถึงการทำรวมไปถึงได้ชมเครื่องเพาะเปลือกกาแฟด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมแปลงเกษตรอินทรีย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรที่นี่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานีหลักของเราค่ะ ซึ่งเป็นโครงการหลวงม่อนเงาะนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาถึงเวลาที่พอดีเลยค่ะ เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยๆกันที่จุดชมวิวม่อนเงาะนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับลงมาชมบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ ค่ะและตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาถึงที่นี่นะคะ จุดชมวิวม่อนเงาะนั่นเองค่ะ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะเย็นนิดนึงนะคะ เราจอดรถตรงด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ถือว่าคุ้มมากค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเดินขึ้นมาถึงที่จุดชมวิวนะคะ ตอนนี้บรรยากาศสวยมาก เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเหมือนที่ข้างหลังนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูโรงเพาะเห็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมฮังการีนะคะ เป็นอีกหนึ่ง อาชีพที่ส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่บริเวณโครงการหลวงม่อนเงาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดกำลังจะจะจะออกดอกพอดีนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ทำรายได้ให้เกษตรกร ต่อเดือนนะคะ เดือนละประมาณ ห้าพัน บาทค่ะ เมื่อกี้ไปเราไปสอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างในกันว่ามีเห็ดบานเยอะไหมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เรายืนอยู่กับคุณลุงคุณลุงเดชนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรได้ข่าวว่าคุณลุงเป็นเกษตรกรตัวอย่างด้วยนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมไร่ชาของลุงเดชค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับม่อนเงาะที่เราเดินทางไป เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลุงเดชกันค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้างสำหรับการมาทำไร่ชาตรงนี้นะคะ ลุงเดชคะลุงเดชเล่าถึง อ่าวิวัฒนาการจากที่อาชีพเดิมลุงเดชทำอาชีพเกี่ยวกับเก็บใบเมี่ยงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วลุงเดชมาทำไร่ชาแล้วก็มาเข้าโครงการหลวงได้ยังไงคะ
อืมตอนแรกนี่ก็เพิ่นก็มาส่งเสริมมาใช่ก็ลุงคนเดียวหรอกมาส่งเสริมนี่จะมาทำเป็นแปลงรวมเป็นกลุ่มโดยในหมู่บ้านนี่หลายๆบ้านมาทำร่วมกันเนี่ยกะ แล้วก็
อืม
มาทำร่วมกันฮู้หลักการฮู้อย่างแล้วอาจารย์เจียงซักเพิ่นเป็นคนมาดูแลมาคุมมาดูแลอยากะ แล้วก็จนปลูกได้สองปีในแปลงรวมเนี่ย แล้วก็ขยายไปปลูกในพื้นที่ของใครของมันเนี่ยกะเอาต้นกล้าเนี่ยเอากิ่งมันขยายปักจำรวมกันเนี่ยกะแล้วไปปลูกของใครของมันแล้วก็ก็คืนพื้นที่มาให้เป็นของลุงได้ทำร่วมกันได้ห้าปีตอนนั้นก็ลุงก็ทำคนเดียวมาตลอดแล้วก็ลุงก็ขยายไปแหมอยากะจากแปลงรวมเนี่ยก็น้อยเดียวอยากสักไร่ไปอยากะเดี๋ยวนั้นลุงก็ทำคนเดียวอยากเพาะกล้าเพาะหยังอยาก
อืม อืม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนี่เป็นของลุงเดชใช่ไหมคะทั้งหมด
แม่ละ ก่อนก่อนนี่เดิมนี่ก็เป็นสวนเมี่ยงนะอ่ะเป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยงก็คือชาเหมือนกันหันสายพันธุ์หนึ่งเพิ่นเรียกว่าชาสำ
อืม อืม
ก็ทำเมี่ยงแต่ก่อนนี่ครับ
อ่าหนูสนใจเรื่องหนึ่งค่ะที่บอกว่าชาอูหลงนี่จริงๆไม่ไม่ใช่ชื่อของชาแต่ว่าอูหลงนี่เป็นวิธีการทำชาใช่ไหมคะ
แม่ละครับแม่ละใช่ละ
อืมแล้วมันแตกต่างจากชาปกติยังไงคะชาอูหลง
อ๋อคือว่าอุหลงนี่มันจะทำ อ่ามันมาใจชื่อชาเนาะชื่อชาแต่แต่มันชื่อ
อืม จริงๆก็เป็นชาเขียวใช่ไหมคะเป็นชาปกติ
อ่า เป็นชาปกติหมายความว่าออกจากต้นเนี่ยสองสายพันธุ์เนี่ยหรือว่าชาพันธุ์เบอร์สิบสองหรือว่าพันธุ์เบอร์สิบเจ็ดหรือว่าก้านอ่อนเนี่ยจะออกจากสองสายพันธุ์ที่ไหนมันก็มีสองสายพันธุ์เนี่ยชาอูหลงนี่มันเป็นวิธีการทำคือว่าอูหลงนี่ขั้นตอนของมันนี่มันจะทำยากหน่อยอ่ามันจะใจ
อืม เห็นบอกว่าจะต้องไปอบ
ถูกละ
ประมาณสามสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
สามสิบหกชั่วโมงครับจากชั่วโมงแรกถึงกว่าจะทำสำเร็จ อย่างเรียบร้อยหมดละใจเวลาสามสิบหกชั่วโมงเจ็ดสองวันชั่วโมง
อบนี่อบความร้อนใช่ไหมคะ
อบความร้อนความร้อนแต่มันมีโรงงานของมันอยู่มันจะมีเครื่องจักรอยู่จากนี้ไปก็หันสี่ห้ากิโลเนี่ย ที่โรงงานที่ลุงเอาไปส่งเนี่ยเนาะ
อืม แล้วก็ชานี่เราเก็บยังไงคะเก็บวันเว้นวันหรือว่า
อ๋อถ้าเก็บ
เก็บวันต่อวัน
เอามันอยู่ที่การจัดการสมมติว่ามันมีสัก เอ่อทั้งหมดนี่มันมีสัก สมมติว่าสามไร่อ่ะ
ค่ะ
เอ่ออย่างอาทิตย์ที่เราเก็บสักไร่หนึ่งอ่ะอ่า
อืม
เก็บแต่เก็บภายในวันเดียวนี่ต้องให้เสร็จอ่ะ
แต่ต้องเก็บให้หมด
เออเก็บให้หมดหมดทั้งไร่อ่ะหรือว่าเกินไร่อ่ะอย่างนี้อ่ะแต่ต้องเก็บให้หมดภายใน เกินไร่หรือว่าไร่เนี่ยอ่ะต้องเก็บภายในวันเดียวให้หมดอ่ะครับ
อืม
แล้วก็
ในไร่นี้มี มีผลิตภัณฑ์ชาไว้จำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ใช่ไหมคะมีไหมคะ
ครับผมมีครับมีอยู่
แล้วก็มีเป็นโฮมสเตย์
ครับ
อ๋อ ในแต่ละเดือนนี่มีนักท่องเที่ยวมาเข้ามาเที่ยวเยอะไหมคะ
อืมถามเยอะมันก็ผมก็ได้เก็บตัวเลขก็เห็นมีก็มาอยู่มาเรื่อยๆอ่ะมีมาเรื่อยๆครับอ่ะ
อืม แต่ก็มีมาเรื่อยๆ อืม ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ลุงเดชนะคะ ช่วยสอนวิธีเก็บชาค่ะ ว่ามีวิธีเลือกเก็บใบชายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเดชช่วยสอนวิธีเก็บนิดนึงถ้าเป็นยอดชาแบบนี้เก็บได้เลยใช่ไหมคะ
เก็บได้เลยครับเรียกว่าเนี่ยเก็บทำปกติทั่วไปเรียกว่าสองใบปลายยอดนะฮะเอาไปทำเป็นชาอูหลงชาเขียวชาแดงก็เก็บเป็นยอดอย่างเดียวกันนี่หมดเลยครับแต่มันจะเอาวิธีการทำมาได้มันจะต่างกันตรงทำบุญมาได้แต่เก็บนี่ก็เก็บเหมือนกันทุกอย่างครับ
ได้เดี๋ยวลุงเดช เก็บเลยแล้วกันค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูใกล้นิดนึงนะคะ เข้ามาดูตรงยอดใกล้นิดนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวลุงเดชช่วยเก็บเก็บให้ดูด้วยค่ะ ว่ามีวิธีเก็บยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าอย่างเงี้ยฮะเรียกว่าเอาสองหนึ่งสองเรียกว่าสองใบถ่ายแถมยอดสองใบเรียกว่าสองใบปลายยอดเนี่ยจะเก็บอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อสองใบแบบ ค่ะ
หนึ่งสองสามนี่เรียกว่าสองใบปลายยอด
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีวิธีเก็บชาก็คือนี่คือยอดชานะคะเราก็จะนับหนึ่งยอดชาแล้วก็อีกสองใบ ข้างๆนะคะ ก็จะเด็ดแบบนี้ก็จะออกมาเป็นสภาพนี้นะคะถึงจะทำไปอบ
ทำ เป็นชาอูหลงนะฮะทำเป็นชาอูหลง
อ๋อ
หรือว่าชาเขียวชาแดงก็เก็บเหมือนกันเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลุงเดชฝากฝากฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับอ่าไร่ชาเชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็คุณผู้ชมมาเที่ยวไร่ชาลุงเดชนิดนึงว่าไร่ชาลุงเดชมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ก็ใครสนใจก็มาเที่ยวมามาแวะชมอย่างได้ครับก็มีชาให้ชิมมีกาแฟเป็นกาแฟสดนะครับกาแฟจากไร่จากสวนกาแฟก็ทำเองทั้งหมดเลยก็จะ
มีมีอะไรบ้างคะ ปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
ปลอดสารพิษอ่ะพวกเองทำเองหมดเลยครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณลุงเดชมากค่ะขอบคุณ
กาแฟ ครับผมครับขอบคุณครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้พูดคุยกับลุงเดชซึ่งเป็นเจ้าของไร่ชานะคะ ก็ได้ดูวิธีเก็บชาแล้วก็เลือกเก็บใบชามีวิธีการเก็บยังไงบ้างรวมไปถึงลุงเดชก็ได้บอกถึงภาพรวมของที่มาที่ไปของไร่ชานี้นะคะ สถานีต่อไปค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปล่องแก่งนะคะ ชมความอุดมสมบูรณ์รอบๆแม่น้ำแม่แตงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไปล่องแก่งนะคะ ถือว่าโอ้โหสนุกสนานมากนะคะ adventure มากค่ะ มีทั้งการผจญภัยแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ คุณผู้ชมที่ชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัยแบบนี้ไม่ควรพลาดที่นี่เลยนะคะม่อนเงาะนะคะ ก็วันนี้ลาคุณผู้ชมไป ด้วยภาพบรรยากาศสะพานตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ล่องแก่งมาจากตรงนู้น อันนี้คือสถานีสุดท้ายค่ะ เราจะมาลงเรือกันที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาชมวิวสวยๆที่บนสะพานนี้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณนะคะทริปสนุกๆแบบนี้ค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็โครงการหลวงด้วยค่ะ ที่พาเรามาชม วิถีชีวิตนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของอาชีพของคนที่เข้าร่วมกับโครงการหลวงนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ส่งเสริมให้พวกเรานะคะได้มาเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะ ถือว่าสุดยอดจริง ๆนะคะ เป็นเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาที่สุดอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่ม่อนเงาะค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับภาพสวยๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอเลนอแม่เอลกันเนอโอเลนอแม่เอลกันเนอและโอเลนอแม่เอลกันเนอ